สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ ISUZU ธาราแม่แตงทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารีวิวก่อนส่งมอบนะครับกับ spacecab ตัว S นะครับเครื่อง สามพัน นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งเลยนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณไอ้เล้งนะครับที่เอื้อเฟื้อรถในการถ่ายในครั้งนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเงื่อนไขออกรถอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับผมโหลดหน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สอง นิ้วนะครับขนาดกว้างของหน้ายางฐานล้อนะครับอยู่ที่ด้านหน้า เก้าจุดห้า ด้านหลัง สิบจุดห้า นะครับสำหรับตัวรถเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง สามพัน นะครับผม จัดเต็มด้วยไฟตัดหมอกนะครับ เรามาดูล้อแม็กกันตัวนี้เป็นก้านทอง มาพร้อมกับชุดน็อตล้อสีฟ้านะครับคาลิปเปอร์สีน้ำเงินนะครับขนาดหน้ายางคันนี้อยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบหก นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับให้มาขนาดยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะครับผม และที่สำคัญคันนี้ยังจัดเต็มมาให้ในส่วนของค้ำท้ายนะครับค้ำท้ายตัวนี้เป็นค้ำท้ายไทเทนะครับ ต้องบอกว่านี้เป็นจัดเต็มสำหรับลูกค้าธาราอีซุแม่แตงเท่านั้นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยครับที่ใต้โพสต์หรือที่ Facebook Fanpage ISUZU ธาราแม่แตงนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ